เปิดใหม่ในหมู่บ้านครั้งแรกนะครับเบิ่งหมูกรอบเพิ่นน่ากินมากเลยครับโอ้โหแต่กรอบมาก หน้าโรงเรียนครับผม กับรายการอาหาร โอ้โหพริกด้วย เราจะกินกันครับ พี่ชื่อยังครับ
ชื่อแอดจ้ะ
เคยหัดไปใส่ครับเนี่ย
ค่ะ
เคยหัดไปใส่
มาแต่กรุงเทพจ้ะ
กรุงเทพเหรอครับ
จ้ะ
ได้อยู่ครับ ผมเคยทำมามันหมูกรอบก็รู้แล้วงามมากเลย ว้าว อืม แต่ติดแรงมากครับผม ใส่ทุกอย่างความแบบนี้นะครับ ดูดำด้วย เก่งเมนูใดครับที่สุด
ค่ะ
เป็นเมนูใด เก่งที่สุดครับ
เมนูใดเก่งที่สุด
ครับ
<laughs> แล้วแต่ลูกค้าสั่งเด้อจ้ะ
โอ้ได้เบิดเลยบ่ครับ
ค่ะ ส่วนมากก็สิมีแต่ผัดกะเพราหมูกรอบ
ครับ
ค่ะ ที่ลูกค้าสั่ง
ครับ เด็ดกับเขาก็มีครับผม แสดงว่าเป็นเซียนมากเลย
อืม
ของแท้ โอ้กรอบครับ มาก สวยด้วย เอา ยอดครับ ยอดนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ดาวด้วยนะครับ
ค่ะ
หน้าตาครับโอ้ กำลังร้อนๆเลยไข่ดาวโอ้โหเซียนมากเลยครับผมสิ สูตรผมต้องน้ำปลาหอมๆด้วย ปลาสดๆที่ผ่านความร้อน หาไปได้ครับ Luk Esan ซอสพริก ลุย สวัสดีครับผม มาครับโอ้โห หมูกรอบ มีแครอทมีพริกหยวกมีหอมใหญ่ด้วยครับผม แต่คันใบกะเพราหอมสุดยอดนี่คือแบบผ่านเลย ชุบไข่ดาวเยิ้มๆ อื้อหือ แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับโอ้ผัดแซ่บดีครับ ฝีมือ หมูกรอบกับกุ้งเฮ้ยนี่ โอ้โหต้องแวะนะครับนี่ ร้านตามสั่งเปิดใหม่ขึ้นมานี่ขั้นเทพเลย กุ้งด้วย อื้อหือ แซ่บมากมายเลย ครับผม กุ้งมันต้องอยู่กับหมึก อื้อหือ แซ่บมาก สุดยอดครับ หลังจากเจียวไข่มุก พยายามก๋วยเตี๋ยวนะครับผม อื้อหือ หวานหอมมันมากเลย ไข่มุกเยอะมาก ไข่ข้นคือไข่มุกติดแซ่บครับ ว่าต้องได้เคี้ยวไข่มุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดยอด ทีเด็ดมีไข่เขาด้วยครับผม ไข่ดาวแล้วก็ไข่ข้าวด้วย กุ้งมาหมูกรอบมา อื้อหือ สุดยอด ถั่วฝักยาวด้วย คนสมัยทุกมื้อ ไม่ใส่อะไร ใส่ใบกะเพราอย่างเดียว ถ้าไปจ่มให้เขาเจ้าพร้อมเด้บางร้าน จั่งซี้บ่แม่นผัดกะเพรา ใส่ถั่วอะไรบ่กินจั่งซี้นะ เขาว่าบ่ดีเลย อื้อฮือ ลืม ครับ ของพริกไทยหอมๆ ข่าแซ่บ สุดยอดอีหลีครับผม กุ้งพริกไทย แต่ผมนี่ผักนี่โหเยอะยิ่งแซ่บ อื้อฮือ ทั้งหอม พริกไทยลงไป เพราะบางผักนี่มันไป ชูให้แบบ ผัดกะเพราแซ่บกว่านี้ครับอาหารขาดผักแบบที่เขาใส่ประจำก็บ่แซ่บเดะครับ เช่นหอมใหญ่นี่สุดยอดเลยผมว่า อื้อฮือ แซ่บมาก ไข่มุกกรุบๆ หมึก อื้อฮือ เขาด้วง เสียดาย เขามันสินุ่มแบบ เซียนในกรุงเทพ เขาแบบนี้ครับร้านตามสั่ง เป็นเม็ดล้วนๆซุยๆ กินเข้าไปแล้วรู้เลยว่าแซ่บมาก กลับได้บ่ เกรดไว้ข้างหน้าครับผม เฉลี่ยหูกลับหลายกว่าเขาอีก อืม ก็คือทุกคำไม่ต้องห่วงนะครับผม ฝีมือของแท้ บ่แพ้น้ำเพิ่มเด้อ ฝีมือดี หมูกรอบบ่ต้องห่วงเลยสุดยอดมากครับให้กับพวกกุ้งพวกหยังเบิ่งเอาครับ ตัวใหญ่มาก สด มักบ่ต้องใส่หยังเพิ่มเลย แซ่บ เป๊ะ มาลองครับหน้าโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ แซ่บมากมายมหาศาล ข้าวนุ่มนวลขั้นเทพ เดี๋ยวเบิ่งอั่น ของข้าวเพิ่น เพิ่นหุงแบบใดครับสุดยอดมาก ธรรมดาต้องเป็นหม้อเบยใหญ่ครับจั่งหุงได้นุ่มจั่งซี้ 10โป๊บเลย เต็มร้อยเลยครับผม สวัสดีครับ